น้องเดียว อยากถามอะไรเรื่องราวเกี่ยวกับ เกี่ยวกับกรรมเวร
ก็คือเหมือนจะคือ เออ ของคนพี่น้องเขาละค่ะว่าไม่รู้ว่ามีดวงอะไรซึ่งกันและกันที่เขามาเจอกันแล้วเขาเหมือน อ่าไม่ยอมกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมน้องสาวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เบื้องต้นเบื้องต้นนะครับอืมดวงคุณพี่กับคุณน้องดวงชงกันครับ ไม่ได้เกี่ยวกับกรรมเวรแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเป็นดวงที่ชงกันครับ เกิดจากดวงชะตาที่ มักจะไม่ลงรอยกัน เออใช้คำนี้ก่อนเบื้องต้นนะครับคือดวงเนี่ยของวันเดือนปีเกิดของน้องแพรกับน้องเดียวดวงปะทะฮะใช้คำว่าปะทะแต่ แต่ ดูแลกัน จะตีกันยังไงจะโกรธกันยังไงไม่ทิ้งกัน
และมีอีกครั้งหนึ่งที่เคยดูให้น้องเดียวไม่รู้ในเรื่องอันไหนก็แล้วแต่แต่ว่าหมอเบิ้ลเคยทักว่า เคยเป็นนักรบ
<laughs>
อะไร อะไรทุกอย่างเลยค่ะแล้วเคยมีคนอื่นเขาเข้ามาถามแล้วหมอเบิ้ลบอกว่าสิ่งพวกนี้มันเหมือนมันแวบๆเข้ามา
อ่าครับ อ่ะได้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล <laughs> น้องเดียวเป็นความเชื่อส่วนบุคคลพี่น้องนะครับนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังภาพที่เห็นนะครับก็ก็
ค่ะ
เป็นทหาร เป็นทหารมาก่อน จริงๆในช่วงยุค กรุงศรีอยุธยาแต่ว่าไม่รู้ว่าตอนต้นตอนกลางหรือตอนปลายนะครับ ไม่ได้ตำแหน่งใหญ่เป็นเหมือนแบบหนึ่งในกองทหารที่ออกไปสู้รบ กับข้าศึกสงครามนะครับ เออประมาณนั้น แต่ว่าน้องเดียวเป็นคนที่ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เอ่อ เขาทหารเขาต้องการกำลังคนมากๆก็เลยเกณฑ์ผู้ชายทั้งหมดนะมาเป็นทหารซึ่งณณนั้นชาตินั้นน้องเดียวมีมีคนรักแล้ว มีแฟนแล้วอ่ะแบบนี้ละกันเนาะก็ถูกเกณฑ์ออกมา แล้วก็ออกมาต่อสู้ศึกสงครามประมาณนี้ครับ ตัวน้องเดียวกับแฟนเนาะในอดีตชาติคนรักในอดีตชาติก็เลยห่างกันและขาดกันมันก็เลยมีความเขาเรียกว่าอะไรคิดถึงห่วงหากับคนที่รัก ไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้กินด้วยกันไม่ได้นอนด้วยกันอะไรแบบนี้คือมันมีความห่วงหาอาทรตลอดเวลา ถึงยามรบก็สู้เต็มที่แต่ถึงยามสงบก็จะคิดถึงแฟนคิดถึงเมียเอาพูดง่ายๆนะอืมอยู่ตลอดเวลาและชาตินั้นน้องเดียวคือน้อยใจ น้อยใจชะตาชีวิตว่าทำไมถึงแบบถูกกีดกันหรือว่าดวงชะตาได้ห่างออกจากกัน อ่า มันเลยกลายเป็นคนติดนิสัยขี้น้อยใจตั้งแต่ชาตินั้นมาถึงชาตินี้ น้องเดียวจึงเป็นคนเก็บกดและมักจะคิดอยู่คนเดียวว่าใครๆก็ไม่รัก ใครๆก็ไม่สนใจทำไมไม่มีใครสนใจเราอ่ะมันถูกเหมือนกับว่า กรรมจากชาติที่แล้วเรื่องเกี่ยวกับความไม่ค่อยมีคนใส่ใจไม่ค่อยมีคนสนใจอะไรเงี้ยมันติดมาถึงถึงชาตินี้ด้วยอืม เพราะนั้นน้องเดียวนะจากนี้ไปเวลาน้อยใจหรือว่าคิดมากไม่ว่าจะเป็นน้อยใจน้องน้อยใจคุณแม่นะน้อยใจ น้าตินน้อยใจใครก็แล้วแต่คุณตาอะไรเงี้ย พยายามอย่าน้อยใจนะพยายามอย่าคิดมากอย่าเก็บมาคิดว่าไม่มีใครสนใจหรือว่าห่วงนะเพราะว่ามันเป็นกรรมเก่าที่ทำให้หนูต้องคอย นิดหน่อยก็แบบทำไมชีวิตเป็นแบบนี้ทำไมไม่สนใจทำไมไม่รักเราเหมือนที่รักกับน้องอะไรอย่างเงี้ย เออจะเป็นลักษณะประมาณแบบนี้ครับน้องเดียว
มีวิธีแก้ไหมคะ
ก่อนจะไปวิธีแก้ช่วยยืนยันหน่อยได้ไหมครับว่าน้องเดียวมีอาการแบบนั้นจริงไหม <laughs> เสียงอ่อยจังเสียงเบาจังเออ เขาเป็นไหมพี่น้องเขาเป็นไหม
ที่ยังมากที่ประโยชน์ คะ
น้องเขาเป็นบ้างไหมครับ
เป็นอย่างนั้นทุกอย่างเลยค่ะนั่งเรียกหน้าใช่ครับใช่ครับอย่างเดียวเลยค่ะ
อืมมันมันมัน
และจริงๆที่เราเห็นก็คือขี้น้อยใจมาก
อืม
ไม่น่ามีน้องเลย แม่ไม่รักเนี่ยเพราะตอนแรกก็จะเป็นเขาคนเดียวเหมือนกัน
<laughs> อ๋อ
ประมาณนั้น
มันมันมันอุ้ยขนลุกมาก มันเป็นกรรมเก่าของของชาติที่แล้วที่เราน้อยใจโชคชะตาว่าเรามีคนรักเรารักเขามากแต่เรารู้สึกน้อยใจโชคชะตามากๆโกรธเทวดาโกรธฟ้าดินอันนั้นนะชาติที่แล้วนะมันก็เลยเหมือนถูกคำสาปอะน้องน้องเดียวมันเลยกลายเป็นเหมือนถูกคำสาปว่า งั้นในเมื่อน้อยใจโชคชะตาใช่ไหมก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยทุกภพทุกชาติเป็นแบบนั้นเลยอะ อืมมันก็เลยทำให้ให้น้องเดียวหนูจะแบบ เรื่องเล็กๆก็กลายไปแบบเอาอีกแล้วกูโดนอีกแล้วไม่สนใจอีกแล้วอ่ะประมาณอย่างเงี้ยครับอืม คุณแม่เลยเป็นห่วงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
เออ
แล้วเขาเหมือนคิดอะไรไม่ค่อยเหมือนคนอื่นด้วย
อะไรนะ
และที่กลัว
ขี้กลัวขี้
เขาเหมือนคิดอะไรไม่เหมือนคนอื่นแล้วที่กลัวค่ะมีอะไรก็เหมือนระแวงครับกลัวทำไม่ได้อย่างเดียวอะค่ะ
อืมอืมอืม เพราะก็อย่างว่าครับ
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันเป็นค่ะ
ครับครับยังไงฮะคิดว่าอะไรนะ
เออก็เลยคิดว่าเฮ้ยเขาเป็นอะไรติดมาจากกรรมเก่าหรือเปล่าเพราะว่าเหมือน เหมือนเขาน้อยใจเยอะเขาทำอะไรเขาก็ คนนั้นไม่รักคนนี้ไม่รักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ก็คิดว่าน่าจะมีอะไรติดขัดกับตัวเขาหรือเปล่า
ใช่ครับ
และตอนนี้พอเขาเห็นหมอเบิ้ลคุยกับเขาวิ่งมาเลยแม่มาแล้วเหรอมาเลยเขา ทำยังไงได้มั่งของยังไงได้มั่ง
ได้เลยได้เลย
เอาเลยค่ะ ลืมมาค่ะ
ก็ก็พี่น้องลองคิดครับว่าสมัยก่อนที่เขาถูกเกณฑ์ทหารใจเขาไม่ได้อยากไปพี่ว่าเขากลัวตายกันไหมอะ โดนเกณฑ์ออกไปรบกลัวไหมอะ
อืมค่ะ
ต้องพรากลูกพรากเมียพรากครอบครัวเกณฑ์ไปอะกลัวตายไหมอะใช่ไหม
คิดว่า
ยังไงนะครับ
แต่เขาอะมุ่งมั่นมากกับการเป็นทหารเพราะว่าตอนแรกไม่เคยคิดว่าเขาเรียนรอดอ
หรอ
เขาก็ออกไปสมัครเรียนเองแล้วเขาก็บอกว่าแม่มีหน้าที่เป็นอย่างเดียวนะครับเพราะเดียวสมัครเรียบร้อยแล้ว
ว้าวเห็นไหมมันอยู่ในสายเลือดน้องเอ้ย
จนพอเราหัก ก็ก็ยังคุย
อืม
เจ๊ตาอยู่เลยว่านี่ทำไมเขาถึงอยากไปเป็นทหารบก
เออ อืม
เพราะเรามีช่องทางคือคือญาติทางฝ่ายพ่อเขาที่เสียไปอ่ะ
ครับ
เขาเป็นทหารอากาศทั้งลุงทั้งพ่อทั้งหมดเลยอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ทางฝั่งปืนก็จะเป็นทหารเรือสี่ห้าคนก็คือก็สามารถนำไปได้หมด
อ๋อ ไม่เอาจะเอาทหารบก
แต่เขาไม่ไปขนาดอัดฉีดมือนิ้วลูกไปเลยนะทางนี้เขามีคนโตดูแล
อืม อืม
ไม่ครับอยากเป็นทหารบก
สุดยอดเห็นไหมอุ้ยพูดแล้วขนลุกแล้วพี่น้อง
ก็เลยคิดว่าเขามีอะไรเกี่ยวกับทหารบกค่ะ
อืมอืมอืมใช่เลยครับพี่เขาไปเคยเป็นทหารเก่ามาก่อนนี่แหละทหารบกนี่แหละแล้วก็อุ้ยขนลุกไม่เลิกขนลุกไม่เลิก อืม
เหมือนเหมือนน้องเดียวเลยค่ะเขาบอกแม่ขนลุกแม่ขนลุกอยู่เนี่ยค่ะ
เออ ขนลุกจริงขนลุกแรงด้วยครับอืมเราเป็นคนรักชาติมากรักชาติรักพวกรักพ้องรักเพื่อนผิดปกติ เออตายแทนเพื่อนได้คนเนี้ย
ใช่ค่ะ
อืมเพราะว่าถ้าเข้าไปเป็นทหารนะจะรักชาติมากรักพวกพ้องรักกองร้อยมากอย่างนั้นเลยครับด้วยด้วยสายเลือดของความเป็นนักรบและการรักชาติมากๆครับ อืม
ก็เลยคิดว่าทำไมเขาถึงไม่อยากเป็นทหารมากขนาดนี้เพราะว่าทั้งทั้งตระกูลเลยนะคะทั้งทุกคนดูจะเสียทหารหมดจะไม่มีใครให้เป็นทหารเลยเพราะว่ากลัวการฝึกกลัวทุกสิ่งทุกอย่างเลยแต่น้องเดียวคิดไม่เหมือนคนอื่นเลยอยู่ดีๆออกไปสมัครออกไปทำเองเลยโดยที่คุณแม่ต้องยอมว่าอ่ะอยากไปก็ไปแม่ไม่ปิดกั้นแล้ว
อืม อืม อืมอืมอืม
ก็เลยอยากรู้ว่าเออเขาผูกพันอะไรกับอดีตชาติหรือเปล่าเขามุ่งมั่นขนาดนี้
อืมวันนี้ก็ได้ได้ได้รู้ความจริงเนาะพี่น้องเนาะ เออ แล้วเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงน้อยใจเพราะว่าเขาเคยเนี่ยทุกวันนี้เขาก็ลำพึงลำพังน้องเดียวครับน้องเดียวอย่าอย่าน้อยใจโชคชะตานะจากนี้ไปจนชีวิตจะหาไม่ห้ามคิดว่าทำไมโชคชะตาเราต้องมาเจอแบบนี้จำไว้นะครับอย่าเด็ดขาดเพราะมันจะซ้ำรอยเก่ามันทำให้ไม่มีคนสนใจมากกว่าเดิมจำไว้นะไม่เอาแล้วเอาโหสิอย่างเดียวนะครับนะน้องเดียวนะ
ค่ะ แล้วมีเจ้ากรรมนายเวรติดติดตามเขามาไหมคะ
มีครับแหมเป็นทหารขนาดนี้เจ้ากรรมนายเวรเพียบฮะ <laughs> ครับเจ้ากรรมนายเวรมาเพียบครับอืม
เอาแล้วนี่มันมีวิธีแก้ยังไงบ้างไหมคะหรือว่า ต้องทำอะไร
ตอนนี้ครับสิ่งที่เห็นน่ะมันมัน ถ้ามีโอกาสนะพี่น้องถ้าวันไหนพี่น้องหยุดนะครับพาน้องเดียวไปที่วัด
ค่ะ
วัด อ่าวัด ที่สมุทรสาครหรือสมุทรสงครามที่เขา วัดอะไรนะ ที่มีมีมีพระ บางย่างกุ้งอ่ะถ้าจำไม่ผิดที่มีทหาร บางย่างกุ้ง ลองไป
วัดอะไรอะคะ
อะไรนะครับ
วัดที่วัดอะไรอะคะ
เนี่ยวัดบางย่างกุ้งถ้าจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวลองคุยกันอีกทีหนึ่ง
ตามย่างกุ้ง
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันมันจะมีทหารอยู่ที่นั่นแล้วก็เป็นวัดวัดที่ที่ดังอยู่พี่คนไปขอมีพระอยู่ในโบสถ์เก่าโบราณซึ่งมีต้นโพปกอยู่อะครับ มันเห็นภาพเนี้ยขึ้นมาพี่ถ้ามีโอกาส พาน้องไปกราบ